ครับพี่ครับพี่ผมเตยพี่
ฮัลโหล ครับผมครับผม
พอดีโทษทีแป๊บหนึ่งทางบริษัทไทยศรีเจ้าหน้าที่ก็โทรมาหาผมเขาบอกว่าพรบที่ผมบอกให้พี่น่ะมันเป็นกระดาษแบบเก่ามันจะต้องใช้กระดาษแบบใหม่ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าคือยังไงต้องเป็นแบบใหม่เพราะผมก็ออกให้ลูกค้าไปแล้วเดี๋ยวยังไงก็มีเจ้าหน้าที่โทรไปอธิบายให้พี่ฟัง
อ่าฮะ ครับ
เดี๋ยวเขาก็จะต้องออกใหม่แต่ว่าพอออกใหม่ความคุ้มครองมันจะไม่ใช่เป็น27มันจะต้องเป็น28แต่ว่าหมดก็คือหมดความคุ้มครองพร้อมกันแต่ว่าวันคุ้มครองอ่ะมันจะไม่ใช่วันที่27มันจะเป็นวันคุ้มครองวันที่20 28คือวันนี้
แล้วทำไมเขา
ไม่รู้ผมก็บอกลูกค้าบอกทางเจ้าหน้าที่เอ้าก็ลูกค้าบอกให้ผมอ่ะที่จริงจะออกคุ้มครอง26แต่26คือในระบบเก่ามันมีตัวแทนเก่ามันไม่ยอมก็เจ้าที่บอกว่าไม่ได้ก็ต้องรอให้หมดอายุผมนี่จะคีย์ได้เพราะผมคีย์ก็คีย์คุ้มครอง27แล้วทีนี้มาบอกว่ากระดาษผมใช้ไม่ได้จะต้องเป็นกระดาษแบบใหม่
เปลี่ยนแปลงอะไรได้ไง แล้วเป็นแล้วคนอื่นนะคนอื่นที่ทำไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นเอาเคสของพี่ก่อนผมเคลียร์ให้จบเป็นเคสไปก่อน
อ่า
แต่ว่ามันจะต้องใช้กระดาษตัวใหม่ถ้าเป็นตัวอื่นของอันอื่นเดี๋ยวก็ต้องเอาเป็นกระดาษ ตัวพรบที่เขากำลังส่งมาให้ผมนี่แหละแล้วจะมีทางเจ้าหน้าที่คุณเอ อยู่ที่ไทยศรี นะครับไทยศรีเขาจะโทรไปอธิบายให้พี่ฟังพี่ก็ฟังเขานิดนึงว่าถามเขาว่าทำไมมันเปลี่ยนกระดาษยังไงแบบไหนแล้วเขาก็บอกผมว่าเอากระดาษแบบเก่าผมไม่ได้คืนเอาก็ทางเจ้าหน้าที่ไม่เห็นบอกผมเลยว่าต้องให้ผมคืนพอผมออกให้ลูกค้าแล้วก็บอกว่าทำไมคุณยังใช้กระดาษแบบเก่าอยู่ผมก็ไม่รู้ผมก็ต่อว่าเขาไปก็ไม่มีใครแจ้งผมเลยผมก็บอกอย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับครับ
พอดีผมให้เบอร์พี่ไปแล้วนะเดี๋ยวเขาจะโทรไปอธิบายพี่ฟังหน่อยหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
พนัสนิคม2 กิโลเป็นทางออกพนัสนิคม ชลบุรี พนัสนิคม บางปะกง ฉะเชิงเทรา กรุงเทพ สุวรรณภูมิ บางปะกง ฉะเชิงเทรา กรุงเทพตรงไป นครราชสีมา ชัยภูมิ เบี่ยงซ้าย ปกติตรงข้างหน้าเราเนี่ยเมื่อก่อนนี่จะเป็นด่านนะ ด่าน รับบัตร แล้วก็ชำระค่าผ่านทางเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ ด่านจะอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็ยกเลิกตรงนี้ออก แล้วก็ย้ายไปอยู่นู่นอีก ตรงนี้จะเป็นด่านเมื่อก่อน แต่ทุกวันนี้ก็จะเหลือเฉพาะ ให้เจ้าหน้าที่ ตำรวจทางหลวงเขาพัก แล้วเจ้าหน้าที่ที่เก็บบัตรเขาพัก บางปะกง ฉะเชิงเทราสุวรรณภูมิกรุงเทพ พนัสนิคมก็ไปทางซ้าย ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามที่ช่องเตยอินชัวรันส์พาเที่ยวชม และก็เตย YouTube พาเที่ยวชมทั้งสองช่องไว้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยว